น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกนะครับ วันนี้มีรอก SHIMANO CAIUS เข้ามานะครับนะก็จริงๆตัวนี้เข้ามามันเป็นตัวปีใหม่ล่าสุดเนี่ยคือตัวนี้ครับ อันนี้คือ CAIUS ที่ออกมาใหม่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ที่เพิ่งออกมานะนะครับ ก็อันนี้เป็นปีเก่านะครับ ก็จะเป็นแขนแต่งสีแดง spool spool แดงนะครับ อันนี้น้าเบียร์มาเทียบให้ดูนะครับ ว่าใหม่กับเก่ามันต่างกันยังไงนะนะครับ ราคามือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้นะมือหนึ่งเราก็มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นพลังงานทางเลือกอย่างที่บอกนะครับน้าเบียร์ขายแค่ตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ป่ะอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งสองตัวเลย ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลย เพราะราคามือหนึ่งมันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบแล้วกัน อย่างเช่น ถ้าลูกค้าชอบแบบว่า เอ้ย มีแดงๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ชอบความสีแดงหน่อยนึงก็จัดนี่ครับ ปีเก่าไปสีแดงมันถึกทนเหมือนกันครับ การใช้งานไม่ต่างกันนะ นะครับ ระบบยังเป็นเม็ดลาเหมือนกัน ดูด้านข้างนี่ ข้างเก่ากับข้างใหม่ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะฮะ ข้างเก่ากับข้างใหม่นะ ตัวนี้มันเป็นซ้ายและขวานะครับ เห็นไหมนะครับ ความสวยงามมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้เห็นถึงความสวยงามมาดูระบบด้านในกัน ยังเปิดเหมือนเดิมนะนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดลงนะครับ อึ๊บ เดี๋ยว ไม่ออก อ่ะ บิดลงแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมา นี่ครับ เห็นไหมอันนี้คือระบบเม็ดลาตัวตัวใหม่ แล้วก็ดูเม็ดลาตัวเก่านะครับ เปิดเหมือนกันนะครับ ดันลงมาแบบนี้ครับ แล้วก็บิดลงครับ เหมือนกันเลยอ้าวแป๊บนึงปึ๊บ นี่ครับ บิดลง เห็นไหมเม็ดลาเหมือนกันครับ ไม่ต่างกัน ความโตของ spool นี่ไง เห็นไหมเห็นความต่างไหม ตัวเก่าจะใหญ่กว่า ตัวนี้มันจะเล็กกว่านะครับ แต่การจุสายเนี่ยเท่ากันนะครับ เพราะว่าแกน spool ตัวนี้มันใหญ่ใช่ไหมแล้วแกน spool ตัวใหม่เนี่ยมันเล็ก เห็นไหมครับ ลองเทียบกันดูนะ มองเห็นปะนี่ เทียบกันดูนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็คือมันเท่ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นการจุสายก็คือเท่ากันเลย อันนี้ใหญ่ spool ใหญ่จริง แต่ว่าแกนมันก็ใหญ่ อันนี้ spool เล็ก แต่ว่าแกนมันก็เล็กตามลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูสเปคดิ เห็นไหมนี่ ไม่มีอะไรต่างนะครับ ไม่มีอะไรต่าง รอบเจ็ดเหมือนกัน ห้ากิโลเหมือนกัน น้ำหนักตัวนี้จะต่างกว่าหน่อยหนึ่งร้อยแปดสิบกับร้อยอ๋อ ตัวตัวใหญ่มันหนักกว่าอยู่แล้ว ตัวใหญ่มันร้อยเก้าสิบห้า ตัวเล็กมันน้ำหนักเบากว่าหน่อย ร้อยแปดสิบห้าฮะ ต่างกันสิบกรัมนะครับสามบวกหนึ่งบอลสามบวกหนึ่งบอล แล้วก็ความกว้างของแขนนะครับ ตัวนี้ก็จะกว้างกว่า เจ็ดสิบสอง กับ เจ็ดสิบเจ็ด เอาตัวใหญ่กว้างกว่า โทษที เออ สับสนไปหมดเลยนะครับ ความจุสายดูดิ ดูที่เป็น mono นี่นะ พี อี นะ ยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหม แล้วก็ดูตัวนี้นะ ยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหม จุสายเท่ากันนะครับ อันนี้คือมันจุสายเท่ากัน เพราะฉะนั้นแต่แต่ทีเนี้ยก็คือถ้าอยากได้ตัวใหม่ก็คือ body มันจะเล็กลงนะครับ body มันจะเล็กลงก็คือการจับมันก็จะคล่องตัวกว่านะครับ นี่นะ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ ปิดล็อกตรงนี้นะครับ เนี่ย body พอ body มันเล็กเนี่ยเวลาเราจับเราเล่นมือเดียวเราเคาะงานเคาะกระพงกอปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะเคาะปลั๊กเคาะอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมันจะถนัดกว่านะครับ อย่างเงี้ยมันจะดูใหญ่ๆ อุ้มมือไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับเด็กๆน้องๆหนูเล่นได้นะครับ เม็ดลาเนี่ยตั้งโคตรง่ายเลยนะนะครับปรับโคตรง่ายเลย วิธีปรับเม็ดลานะนะแต่ว่ามันใช้งานง่ายจริง แต่ข้อเสียคือมันเราต้องมาคอยเปิดปิดมันแต่ถ้าถ้าเราตีเป็นแล้วอ่ะก็คือจบตั้งทีเดียวจบเลยนะครับ ถ้าแนะนำนะ เวลาจะใช้งานนะ เปิดให้หมดเลย เปิด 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 มือใหม่นะ เปิดหมดเลยไม่ต้องไปปิดมัน พอเก่งแล้วอ่ะค่อยไล่ปิดไปทีละอันทีละอัน หรือปิดทีละคู่ก็ได้ ปิดตรงข้ามอย่างเงี้ย นี่คือการปิด ปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงข้ามแบบนี้ นะ จนกว่าจะไม่ต้องใช้เม็ดลา นั่นคือเก่งละนะครับ แต่ถ้าตีฟู่อยู่ก็เปิดให้หมดไปเลย ไม่ต้องไปซีเรียส เปิดเม็ดลาให้หมดแบบนี้แล้วก็ใช้ไปนะครับ ก็อย่างที่บอกราคาตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อของใหม่ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าซื้อของใหม่นะ มือหนึ่งนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มือสองก็ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไปครับผม